อะ
สวัสดีครับ
สุดคืออะไร ไม่รู้
โอ้โห ผมยาว <coughs>
อืม มันไม่ได้ดังใจอยู่
ฮัลโหล
โอ้โหนึกว่าผีจีน
<laughs> คุณแอนกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับทุกคน
<coughs> นึกว่าผีจีนค่ะ
วันนี้อยู่ศรีสะเกษครับ ก็อยู่ในช่วงการเตรียมคอนเสิร์ตใหญ่ แต่คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตที่ต้องไป on tour ก็ต้องดำเนินไปนะครับคอนเสิร์ตใหญ่เราก็ซ้อม
ใช่
ประชุมกันทุกวันนะครับประชุมออนไลน์แล้วก็ซ้อมกัน แต่วันพรุ่งพรุ่งนี้แอนกลับขอนแก่นแล้วก็จะ กลับกรุงเทพเข้ากรุงเทพ
ใช่
สวัสดีครับห้าร้อยห้าสิบสามคนขอให้ทุกคนมายินดีกับการที่เราได้มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ด้วยนะครับ
เพจไหนอ่ะ
<laughs> เพจบอย ไลฟ์ในเพจบอยศิริชัยนะครับช่วย
ไม่มันไม่เตือน
มันปิดกั้น นี่แหละเวลาพอปักหมุดมันจะเป็นแบบนี้ไม่เป็นไร นะเราก็จอบเอานะครับ
เกี่ยวไหม ปักหมุดไม่รอเลยอย่างเงี้ยเหรอมันจะชอบเป็นเหรอ
ใช่ แต่เดี๋ยวแฟนคลับแช่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวกสินั่นเอง วันนี้อยู่ศรีสะเกษครับผม อุทุมพรพิสัยนะครับอยู่บ่ไกลจากเมืองครับห่างจากตัวจังหวัดมาแค่ประมาณสิบกว่ากิโลนี่แหละฮะ เป็นงาน ใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบนด์เต็มวงมีไลฟ์สดด้วยนะครับในกลุ่ม อี พี สองนะ แต่ว่าอันนี้ลิงก์ที่ผมปักเนี่ยเป็นลิงก์งานคอนเสิร์ตนะครับเห็นวันนี้ทางผู้จัดนะครับได้โพสต์ในเพจแอดมินเพจโพสต์บอกว่าบัตรราคา สองพัน เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บัตร วี ไอ พี น่ะเต็มแล้วนะครับแต่ว่าบัตรราคา สองพัน ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทบัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทลดเหลือ หนึ่งพัน บาทนะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้มืออื่นมือฮื้อนี่เราได้พี่น้อง
มันถึงวันที่ยี่สิบสามค่ะ
เขาขายบัตรถึงยี่สิบสามหรอ
ไม่หมายถึงราคาบัตรเซลล์เนี่ย
อ๋อราคาบัตรเซลล์ถึงเพราะว่าหน้างานก็จะปรับเป็นราคาเดิมถูกไหม
ใช่
โอ้โห
หน้างานไม่มีเซลล์ค่ะ
หน้างานไม่มีเซลล์นะทุกคนช่วงนี้เป็นเซลล์นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับอันนี้ลิงก์ที่ผมปักหมุดคือบัตรคอนเสิร์ตครับผมบัตรคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแอนอรดีคอนเสิร์ตเดี่ยวครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับสองรอบก็คือรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้แล้วก็รอบวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับ
เสาร์อาทิตย์
นี่ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เลย กดลิงก์ไลน์นะครับมันจะ add ไลน์ที่ที่ตรงด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้นี่
นับถอยหลังอีกสี่วัน
อีกสี่วัน
อ๋อจริงเหรอ
รอ
ก็วันนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ อืม
แรงมาก
แต่พร้อม พร้อมเสิร์ฟ
ขอพลังจริงๆพลังคนบอกว่าสิซื้อกับว่าซื้อเทียมีแต่ตั๋ว
เมื่อนั้นก็สิได้เห็นอยู่แล้วล่ะ ว่าสิได้เจอผู้ใดเนี่ยมันได้เห็นอยู่แล้วเพราะ
เนาะ แมน
มันมีหลายซีนที่จะต้องได้เห็นทุกคนที่ไปในงาน แม่สิริมาบอกว่าแม่ซื้อบัตรแล้วทั้งสองวันครับลูกขอบพระคุณครับแม่
โอ้ขอบคุณค่ะแม่
จะบอกว่าแม่สิริมาเนี่ยนะเวลาเราทำบุญเนี่ยแม่ก็ไม่เคยพลาดเลยกลุ่มปิดไม่เคยพลาด
ใช่ อ๋อ
ที่สำคัญใดๆก็แล้วแต่แต่คอนเสิร์ตนี้มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของแอนอรดีนะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ ที่อยู่ในฮอลล์เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่แบบ production ใหญ่
พ่อเล่าซิว่ามัน
นะครับ
ว่ามันมีความพิเศษแล้วแตกต่างจากจากการที่มาเจอเราทุกๆวันยังไง
จะไม่ได้ฟังเพลงเยอะหรอกครับการที่ได้เห็นแอนทุกอ่าแอนอรดีทัวร์คอนเสิร์ตในแต่ละที่ที่ไปแต่ละเวทีนี่ครับ ก็คือร้องเพลงอย่างเดียว
อืม
สนุกอย่างเดียวม่วนอย่างเดียว
มันคนละรูปแบบกัน
มันคนละรูปแบบ
เจงอธิบายคำว่าคอนเสิร์ตสิคือคอนเสิร์ตใหญ่มัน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 มีมันคือ feel มันจะเป็น feel ไหน
อย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกทุกท่านว่า น้อย
scope งานอะไรเงี้ยใหญ่
น้อยมากเลยครับในวงการหมอลำหรือนักร้องลูกทุ่งที่ที่จะมีคอนเสิร์ต ปกติคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะเป็นศิลปินที่ mass แบบระดับโลกระดับประเทศนั้นอ่าอย่างเช่นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยคือทุกคนรอคอย อ่าคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดหลายๆปีจะมีครั้งหนึ่ง
ใช่
คอนเสิร์ต อ่า คอนเสิร์ต ปาล์มมี่แบบนี้ฮะ
ใช่
คอนเสิร์ตใครอีกที่เป็นคอนเสิร์ตอ่ะ
เมื่อกี้ล่าสุดน่าจะเป็นพี่ไดโนฟิน
พี่ไดโนฟิน
ยี่สิบปีเนาะยี่สิบปีไดโนฟิน
นะครับ ยี่สิบปีไดโนฟินอ๋อ มันเป็นแบบนั้นครับมันไม่ใช่คอนเสิร์ตที่เราไปเจอกันที่ไหนก็ได้ อันนี้คือมันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกครั้งเดียวของแอนมันมีบัตรราคา สามพัน
สามพันห้า
ห้าร้อย บาทสามพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็เก้าร้อย บาทแต่วันนี้เห็นผมเห็นแอดมินในเพจ เห็นแอดมินในเพจคอนเสิร์ตสิบห้าปีแอนอรดีนะครับบอกว่าบัตร วี ไอ พี เต็มแล้วแต่ว่าบัตร สองพัน ก็อยู่ในโซนด้านหน้าเหมือนกันบัตรสองพัน
ใช่
วันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทบัตรหนึ่งอ่าบัตร หนึ่งพันห้าร้อย บาทลดเหลือ หนึ่งพัน บาททุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยแล้วไปเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะฮะพี่น้องไปจากต่างจังหวัดก็สะดวกสบายมากแบบคือไป ไปที่เดอะมอลล์มันก็จะมีการซื้อของซื้ออะไรแบบสามารถช้อปปิ้งหรือกินข้าวรอกินกาแฟรอได้
ค่ะ แล้วสำหรับใครที่จองบัตรไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปรับบัตรหน้างานเนี่ยเขาเปิดให้รับบัตรตั้งแต่เที่ยงครึ่งเลยค่ะ
ตั้งแต่เที่ยงที่
เที่ยงครึ่งคือเขาแบบก็ถ้าสบายใจก็คือไปรับก่อน รับก่อนแล้วก็กินข้าว เดี๋ยววันนั้นก็จะมีบูธของส้มตำแตงโมไปไปขายด้วย
อืมที่หน้าฮอลเลย
ใช่ที่หน้าหอแล้วก็คือกินข้าวเดินห้างได้ปกติแล้วก็ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ก็เริ่มที่จะเข้าหอเข้าไปนั่งรอได้
รวมพลเห็นเพื่อนเห็นพี่เห็นน้อง เห็น หลายๆคน เพื่อนๆในวงการนี่ครับหลายคนจังมือนี่พี่โนดก็บอกว่าเป็นยังไงน้องบัตรขายได้บ่เดี๋ยวไอ้ผ้าเดี๋ยวไอ้ผ้ามูไปอีกหลายคนอยู่เด้อก็จองบัตรเรียบร้อยขอบคุณมากเลยครับมันเป็น
ขอบคุณมากค่ะ
มันมันความรู้สึกมันไม่ต่างจากงาน วันเกิดหรืองานแต่งงานนะพูดถึงใช่ไหม
มัน มันจะบอกว่าไงมัน
ความสำคัญน่ะ
หนูหนูว่ามันคนละอย่างกัน ไม่งั้นเราไม่จัด meeting ก่อนหรืออะไรแบบนี้เด้
อืม
คือ meeting มันก็จะเป็น meeting ไง แต่อันเนี้ยคือคอนเสิร์ตอะรูปแบบของคอนเสิร์ตคือ คือคือมันไม่ใช่คอนเสิร์ตแสดงสดแบบทั่วไปอะทุกคนมันคือมันคือ
อ๋อ
การรวม การรวม moment ดีๆ รวม
แม่แม่จีที่เยอรมันบอกว่าไม่ได้มีโอกาสไปแต่แม่มอบแม่ซื้อบัตรแจกไปแล้วสิบใบอุ้ยแม่
ค่ะ อ๋อค่ะ
สิบใบนี้ก็เป็นเงินหลายบาทนะฮะ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากๆรับบัตรแล้วขอบคุณครับป้าป้ายายซื้อ
แม่แจกแล้วในบ้านเอบี
วี ไอ พี อุ้ยขอบคุณครับผม เจอกันวันนั้นยังไงก็ต้องมีผมอยู่แล้ว
ส่วนมากอัน จะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ได้ออกไปต่างจังหวัด แต่ว่าก็สะดวกอยู่ในกรุงเทพนี้ก็ก็มา
พี่ประคองสวัสดีครับพี่สุภาดาพี่บานสิงห์นี่แอน พี่สุภาดาเชิญพี่สุภาดาไปคอนเสิร์ต พี่สุภาดาครับเชิญลูกสาวลูกชายเชิญพี่น้อยไปด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อืม
ไปคอนเสิร์ตแอนกันวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ บัตรกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยตอนนี้บัตรบัตรเห็นบอกแอดมินเขาลดราคาด้วยวันนี้อยากให้ไปกันเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ไป support กันมันเป็นครั้งแรกของแอนด้วยที่มีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีครั้งต่อไปหรือเปล่านะฮะแต่เราคืออยากจะเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มากัน จะมีผมอยู่ช็อตหนึ่งแน่นอนยังไงก็ต้องมีผมแต่ว่าคือมันเป็นคอนเสิร์ตของแอนผมอยากให้ทุกคนอิ่มในทุกๆความรู้สึกที่มีต่อแอนอรดีได้ฟังเพลงได้อิ่มกับหลายๆ moment ของเรา นะครับ <laughs> นครสวรรค์ก็ไปค่ะพี่สุภดาไปเด้อ นะเจ้าแม่ธุรกิจเมืองสารคามบ้านเรา แต่วันที่ยี่สิบสี่นี่สิได้เจอเพิ่นอยู่ งานอ่างานสสชาญชัยชัยรุ่งเรืองใช่ไหมครับที่บรบือ มีแอนด้วย ครับก็นี่แหละอยากมาไลฟ์สดเชิญชวนทุกคนได้ไปเจอกันในวันนั้นนะครับไป support ไปเป็นกำลังใจไปไปฮิวใจกัน ซึ่งกันและกัน ลางานจองบัตรจองที่พักเรียบร้อยเหลือเก็บกระเป๋าค่ะ
เย้
สักกี่พันที่นั่งนะสามพัน
สามพันสี่ร้อยที่นั่ง
สามพันสี่ร้อยที่นั่งนะครับ
ต่อวัน มันรองรับได้สามพันสี่ร้อยที่นั่ง
ศิลปินรับเชิญมีใครบ้างนะตัวเอง
มีคุณพี่โตศักดิ์สิทธิ์
ครับพี่โตศักดิ์สิทธิ์
โบเมลดา
คุณโบเมลดา
แตงโมแซบเวอร์
แตงโมแซบเวอร์
น้องๆจาก ชิงช้าสวรรค์
นะครับชิงช้าสวรรค์ที่ที่เป็นกระแสเนาะที่ที่แบบ
แชมป์แชมป์ออเดอะแชมป์
ที่เป็นแชมป์ที่เป็น champ of the champ มีโรงเรียนไหนบ้างครับ
ปักธงชัย โรงเรียนหล่มเก่า
ครับ
แล้วก็โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็โยธินบูรณะค่ะ
ครับมีน้องๆจากจาก จาก champ of the champ รายการชิงช้าสวรรค์ด้วยนะฮะ ก็คือมันก็เป็นเส้นทางของแอนแอนก็เคยผ่านเริ่มต้นที่จุดประกายก็เหมือนในเพลงวอนปู่ซัมซุงนะก็คือ รายการชิงช้าสวรรค์จุดประกายมีความรู้สึกว่าอยากเป็นนักร้อง อยากเป็น อยากเป็นนักร้องอยากเป็น อยากทำงานในวงการนี้ น้ำมารอแล้วบางคนไปเฉพาะวันที่ยี่สิบห้าก็ได้เช่นเดียวกันครับบางท่านไปเฉพาะรอบวันที่ยี่สิบหกคือคอนเสิร์ตมีสองรอบครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันละหนึ่งรอบนะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ยี่สิบหกคอนเสิร์ตจะอยู่ในช่วงเวลาสามชั่วโมงนะครับ
สอง
สองชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับคอนเสิร์ต
บวกลบ
สองชั่วโมงแต่กับสามชั่วโมง มีคุณบอยไหม กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับผม กดลิงก์ add ไลน์ไปเลยตอนนี้แอดมินกำลังทำและที่นี้คือถ้าใครกดลิงก์ไปตอนนี้นะฮะ เขาจะให้เลือกเลยว่าจะเอาที่นั่งตรงไหน สามพันสี่ร้อย ที่นั่งตอนนี้
คุยได้กับแอดมินสอบถามได้เลย
นะครับ สอบถามได้ครับไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเวลาอะไรรายละเอียดต่างๆสามารถสอบถามแอดมินได้และทีนี้ เอ่อ จะบอกว่า รอไปซื้อหน้างานได้ครับ แต่ที่นั่งเราอาจจะไม่ได้เลือก
เลือกไม่ได้ อืม
นะฮะ ที่นั่งเราอาจจะไม่ได้เลือก อยากให้ซื้อตอนนี้เลยวันนี้เลยนะ ผมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์บ่อยๆหรือเราอาจจะไม่ได้ย้ำอะไรอีกแล้วเพราะว่าช่วงต่อไปนี้ครับ สามสี่ วันนี้เป็นช่วงอันตรายที่เราจะต้อง เตรียมความพร้อมพร้อมทั้งร่างกายพร้อมทั้งหัวใจพร้อมทั้ง สคริปต์อะไรต่างๆการแสดงการโชว์ <laughs> เราเจอกันวันที่ยี่สิบห้าจ้าครับผมเจอกันวันที่ยี่สิบห้าได้ครับ
น้องยางขยูง
บ้านหนองยางอุทุมพรพิสัยครับตำบลขยูง อยู่ไกลๆเมืองศรีสะเกษนี่แหละครับ
ของพ่อทำไมมีสัญญาณดีจัง
แม่จองไว้แล้วแต่พอดีมีธุระไม่ได้ไปก็เลยยกให้ คนในบ้าน เอ บี ที่อยากไปเขาดีใจมากแม่ก็ดีใจค่ะโอ้ได้เช่นเดียวกันครับแม่ถือว่าได้
ค่ะ
support กันนะ
พี่โตราคาบัตรเท่านี้หายากใช่แล้วค่ะ สิ่งสำคัญก็คือ สิ่งสำคัญก็คือ สิ่งสำคัญคือหนูว่ามัน มาเจอกันกับหนูเนี่ยแหละ
ได้ support กันได้เจอกัน
ไม่หมายถึงพี่โตกับหนูอะ
อ๋อ
เพราะหนูยังไม่เคยเจอเลย
ป้าไปวันที่ยี่สิบห้า วี ไอ พี สองที่จ้าขอบพระคุณครับ ป้าประคอง
ยังพร้อมทั้งสองวันจากบุรีรัมย์
เจอกันยี่ห้ายี่หก ชัยยาจ้าขอบคุณครับ นี่จะบอกว่ามีแม่คนหนึ่งนะ ที่แบบว่า ก็เอ็นดูเมตตาพวกเรานี่แหละ โอนเงินให้ทุกวัน เติมกำลังใจทุกวันวันละสองสามร้อยนะแล้วแต่ว่าบางวันก็ห้าร้อยบางวันก็สามร้อยบางวันก็สองร้อย ขอบคุณคุณแม่มากนะครับแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะแม่เพราะว่าแม่บอกว่าไม่อยาก ไม่อยาก แสดงตัวแต่ก็ อยู่ในคอมเมนต์นี่แหละครับ
พร้อมมากโอ้โหดีใจค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ทุ่มครึ่งหรอแม่น ช่วงนี้งานเยอะแต่ก็ไปวันที่สิบห้า ได้บัตรแล้วโอเค ถ้าเกิดใครที่จะจองบัตรในวันนี้นะคะเดี๋ยวไปรับหน้างานก็ได้นะถ้าเกิดสมมติว่าจะให้เขาส่งไปที่บ้านหนูหนูกลัวว่าเขาจะไม่ทัน
เดี๋ยวมันจะ เออมันจะไม่ทัน
เพราะว่ามันใกล้วันแล้ว
จองวันนี้รับบัตรที่หน้างานครับเปิดเขาเปิดเคาน์เตอร์เปิดให้รับบัตรตั้งแต่เที่ยงครับผม เราไปรอก่อนก็ได้ครับไปกาแฟไปช้อปปิ้งรอ ไปกินข้าวรอที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ
หนูเชื่อว่าทุกคนจะประทับใจค่ะเพราะว่าการดูคอนเสิร์ตใหญ่มันทำอะไรที่มันเป็นอะไรที่ฮิวใจได้มากๆ production ใหญ่ แล้วก็คือแบบแสงสีเสียงมันเต็มที่แล้วมันก็จะไม่ มันสิว่าคือจัง มันเป็นภาพหรือบรรยากาศที่มันไม่ได้เห็นบ่อยๆอะค่ะ
พร้อมเจอลาพักร้อนล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วครับเพื่อเธอขอบคุณครับพี่สัง
เฉพาะโชว์ของน้องๆชิงช้าสวรรค์นี้ก็คุ้มแล้วพ่อ
อืม
แล้วนี่ยังไม่รู้นะว่า สองวันเนี่ยจะเอาโชว์มาเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่า เป็น feel จัดเต็มจัดเต็มแล้วก็แบบว่า ยังยังไม่ได้แจ้งเลยว่ามามาเพลงอะไรตอนนี้ คืออุบอิบแห้ง
อืม
ยานแบบว่า ยานแพ้ไหม
วันนี้อยู่ที่อุทุมพรครับเดี๋ยวจะเริ่มสองทุ่มแล้วครับ วันนี้เริ่มเร็วเพราะว่าเล่นสองวงครับผม
ใช่
มันนิ่งหรือยัง นิ่งแล้วไม่ลมแล้ว
เอ็งไม่หิวเหรอ
ไม่หิวแม่หิวไหม
ไม่หิวก็ต้องกินถ้ากินดึกมัน ไม่ได้
ขึ้นไปกินหมูกระทะเด็กมากหิว หิวตอนตีสามตีสี่บัดนี้ เพิ่งกินยาแบบกินดีท็อกแล้วทีนี้มันต้องเข้าห้องน้ำ ก็เลยเป็นบอนอนเลย สวัสดีครับบอสบอย มีคนเดียวนี่แหละหมอลำที่มีคอนเสิร์ตสุดยอดมาก อีหลีครับ เราต้องมาสร้างปรากฏการณ์นำกันสร้างประวัติศาสตร์ให้แอนอรดี อยากให้มีภาพแบบคนเยอะๆเต็มฮอลล์ถึงมันจะไม่ได้เยอะเหมือน ศิลปินที่เขาระดับโลกระดับประเทศแต่ว่า ก็ให้มันเป็นภาพที่แบบพอสมควร
หนูนี่ตื่นเต้นมาก ทั้งซ้อมทั้งต้องพักผ่อน ทั้งต้องทำงาน ทั้งต้องเตรียมงานพรุ่งนี้ fitting อีกวัน สิร้องเพลงถือบ่เนาะ
ยังไงก็คุ้มแล้วเรื่องนี้
ลืมก็คือแล้วเด้อ คันลืมเนื้อ
ฤดูฝนเปียกปอนฤดูร้อนหวั่นใจฤดูเหงาเหงาใจฤดูไหนๆก็ไม่ลืมทีมงานใจเกินร้อยบอยศิริชัยขอบคุณครับ
ดูชิงช้าสวรรค์ก็ก็ฉ่ำเหมือนกัน
ใช่
ตั้งแต่โรงเรียนก็เนียนอยู่
เจอกันสองวันเลยพี่สุ สุภลักษณ์เหรอครับนี่ สุพลพัก บอก ใจดีมากเลยขอบคุณครับ กดลิงก์ไลน์เลยนะครับนี่ผมที่ผมปักหมุดไว้นี่ก็คือเป็น
อาฉันขอไป
ไลน์ แอดสำหรับจองบัตรคอนเสิร์ตแอนนะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ตอนนี้บิลบอร์ดก็คงจะเต็มแล้ว
อืม
หอดไว้เนาะ
<laughs> ดูสงครามหมอลำไปด้วยเออถ้ามีซีนไหนที่ผมโผล่ผ่านกล้องไปก็ ตัดเอามาดูส่งมาดูหน่อยนะครับ ส่งมาให้ชมหน่อย เขาอ่อนมืออ่อนจากมือเนี่ยนะนี่
ทุกวันไหม
สงครามหมอลำทุกวันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบเรตติ้งดีมาก
เสียดายเสียใจแห้งมาเฮ็ดงานไกลเลยบ่ได้ไปนำหมู่ ไม่เคยอยากจะมีใจ หอมหอมเขาเจียวไข่แต่ว่าพ่อมากินอีหลีเหรอครับบ่แซ่บ
แม่นบ่
แมนกลิ่นมันทำไมชวนกินมากเลยเนาะ
มีแจ่วบอง มีปลาร้าบองไหมจ๊ะ ปลาแดกบอง
จันทร์ถึงพฤหัสอ๋อจันทร์ถึงพฤหัสเลย
เกียร์มัน
เดี๋ยววันนี้นะครับจะเริ่มแสดงเร็ว นิดหนึ่ง เพราะว่าเล่นสองวงนะครับ เพื่อให้พี่น้องถือว่าต้องได้รอเบิ่งหมอลำดึกนะครับแล้วแอนก็จะได้โชว์แบบเต็มสองชั่วโมง ในช่วงของวงแอน นะครับ แล้วไปเจอกันนะครับ สองพันห้าร้อย คนนี่ไปเจอกันคอนเสิร์ตที่สิดีเนาะ
เนาะ
นะครับ
สองพันหาก็เต็มเลยเนาะพอเนาะ
สองพันห้านี่ก็เต็มเลยรอบแล้วสองพันห้านี่ก็ถือว่าปังสุดแล้ว นะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วผมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์หรือมาแบบเชิญชวนอะไรบ่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าทั้งทั้งสองทั้ง พวกเราก็จะต้องเตรียมเตรียมซ้อมพักผ่อนเพื่อที่จะนี่ก็ฝากพี่ๆแม่ๆโดยเฉพาะบ้าน เอ บี ของเรานะครับช่วย สนับสนุนหน่อยนะครับถ้าใครไปไม่ได้ก็กดแชร์กดไลค์แบบประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะครับแล้วก็ให้ทุกคนไปเจอกันเยอะๆในคอนเสิร์ตใหญ่แอนอรดีครั้งแรกนะครับวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ